ซีซั่นสาม รอบปลายปีนี้ใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee พลาดไม่ได้ Group Class รอบสุดท้ายของปี เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee แบบ Group Class เรียนกับเพื่อน โฟร์ Day Group Class จะจัดซึ่ง เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนเราจะเรียนกัน สิบ โมงเช้าจนถึงเที่ยงตรงเรียนอะไรกันบ้าง Day วันค่ะ สิ่งที่กรรมการตามหามากๆ คือภาวะผู้นำในตัวผู้สมัคร เพราะฉะนั้นเราจะมาตีแผ่ leadership skill อะไรที่สำคัญและจำเป็นที่เราจำเป็นต้องฉายแววฉายแสงให้กรรมการได้เห็นทั้งในรอบของการสัมภาษณ์และรอบของการทำงานกลุ่มนั้น ในขณะที่วันที่ สอง เมื่อรู้แล้วว่าภาวะผู้นำที่เขาตามหาคืออะไร จะ deliver storytelling ยังไงเพื่อนำส่งหรือ present ตัวเองเพื่อให้กรรมการเห็นความสามารถในตัวเราที่โดดเด่นมากขึ้น นั่นคือจุดตัดใครหลายคนมีปัญหาข้อแรก คือพูดเยอะจนเกินไป การพูดเยอะจนเกินไปอาจจะไม่ใช่ข้อที่ดีเสมอ ถ้าคุณพูดไม่ตรง point ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่ากรรมการอยากได้ยินได้เห็นได้รู้ได้ฟังอะไร ในขณะที่บางคนมีปัญหาคือนำส่งตกสะพานคืออะไรพี่ลักษณ์คือการเล่าเรื่องติดติดขัดขัดเล่าแค่ส่วนที่ตัวเองรู้ในสิ่งที่กรรมการฟังแล้วอาจจะไม่สามารถสรุปใจความได้ เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญของตัว storytelling ซึ่งเราจะฝึก role play กัน วันที่ สาม คือ case analysis คือการวิเคราะห์เคส MT ที่วางการจ่าย ห้าสิบเค บวกบวกส่วนใหญ่แล้ว พวกเราจำเป็นจะต้องไปวิเคราะห์เคสให้เขาเห็น ซึ่งถ้าเป็นงานกลุ่ม เป็นการทำงานทีมยังเป็นการใช้วิเคราะห์เคสส่วนน้อย ส่วนถ้าการคัดเลือกเป็นงานเดี่ยว เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสามารถใช้ความสามารถด้าน logic การคิดวิเคราะห์ การแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ให้กรรมการได้ดูรู้เห็นที่หน้างาน ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ารอบเคสถ้าเป็นเคสเดี่ยวจุดตัดคือการแยกคนมีของกับไม่มีของออกจากกันให้ชัดเจน คนส่วนมากทำเคสโดยการที่เราคิดครึ่งกลางจนเกินไป ท้ายที่สุดมันเหมือนกันกับเพื่อนร้อยคน เพราะนั่นแปลว่าอะไร คุณต้องรู้ว่า how จะทำไงให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาเช้าเที่ยงเย็น จะไม่มีผลต่อการสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องการฝึกเคสกัน ส่วนวันสุดท้ายวันที่ สี่ เราจะ role assessment การสัมภาษณ์กันว่าไปอยู่หน้างานกรรมการจะถามอะไรบ้าง ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าเขาเรียนทั้งหมด สี่ วันพี่ลักษณ์สอนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษน้องๆทุกคนจำเป็นจะต้องไปเตรียมเอง ซึ่งก็แน่นอนว่า group class สามารถไปเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ได้ทุกโครงการแต่เพียงว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเหมาะกับใครบ้างเหมาะคนที่เก่งอยู่แล้ว อยากจะเตรียมความพร้อม แล้วก็รู้ได้มากขึ้นสามารถใช้ตัว group class ได้แน่นอนว่าราคาถูกกว่า private class ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ในขณะที่ใครบอกว่ารอไม่ได้พี่ลักษณ์หนูกำลังจะไป assessment แล้ว หรือคิดว่าตัวเองอยากจะ all in ตั้งแต่การทำข้อสอบ ไปจนถึงการทำ assessment การสัมภาษณ์ก็ให้เรียนเป็น seven day private ส่วนใครจบไม่ตรงสายเรียน ten day แทน ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักษณ์หนูผ่านรอบสอบมาแล้วก็ให้ปรับคลาสเรียนเป็น five day สอนสด ซึ่งสามารถ book เวลาได้เองเดือนตุลาคมจะยังรับสอนสดได้อีกเพียงหนึ่งท่านเพราะตารางเต็มแล้ว ทุกๆเดือนพี่ลักษณ์จะสอนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เท่านั้นพฤศจิกายนจะเป็นเดือนสุดท้ายที่พี่ลักษณ์สอนเพราะเดือนธันวาเป็น end year นะพี่ลักษณ์จะไม่มีการเรียนการสอน ซึ่งใครที่จะเตรียมความพร้อมเข้า MT ในช่วงนี้พลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคน MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ